ในขณะที่หลายประเทศกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงหลังวิกฤตโรคระบาดโควิด กลุ่มคาริตัสนานาชาติและ DPIHD ร่วมมือกันเพื่อจัดสรรอุปกรณ์ในการช่วยเหลือชุมชนท้องถิ่น ภายใต้นโยบายสู่อนาคต โดยให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์เป็นอย่างแรก ในงานแถลงข่าวที่จัดขึ้น เอลิเชีย จอห์น เลขาธิการทั่วไปกลุ่มคาริตัสนานาชาติอธิบายว่า มีหลายประเทศกำลังประสบวิกฤตในการรวบรวมผู้คนให้กลับมาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ยกตัวอย่างในปากีสถาน มีชุมชนมุสลิมและคริสตชนที่ถูกทอดทิ้ง เราไม่ได้เข้าไปช่วยเฉพาะชาวคริสต์ แต่ช่วยเหลือทุกคนเพื่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา และเรียกร้องว่ามันควรจะก่อตัวขึ้นมา สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดของพระศาสนจักรคือการช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอ โดยเฉพาะผู้หญิง เด็ก และผู้ลี้ภัย ในบราซิลและเปรู พระศาสนจักรมุ่งไปที่การช่วยเหลือชนพื้นเมือง เพื่อให้เจอกลุ่มคนที่มีความต้องการอย่างกว้างขวาง ตามที่พระคาร์ดินัลปีเตอร์เติร์กสันแนะนำ พระคาร์ดินัลปีเตอร์เติร์กสัน ผู้นำกลุ่มย่อย DPIHD กล่าวว่า นี่คือจุด ประสงค์ที่เราต้องร่วมมือกัน
Is that we need to face this
และพยายามสร้าง
together
ระบบให้มั่นคง
and try to build a system of solidarity
แข็งแรง ด้วยเครื่องมือพื้นฐานที่เรามี
which ultimately will help.
ตอนนี้เรา สวดขอพระเจ้าว่า
We pray to God if there's ever a vaccine that can help us get out of this,
ขอให้มีวัคซีน ที่ช่วยให้เราผ่าน พ้นสิ่งนี้ไปได้อย่างราบ
that this be done equitably so all of us can emerge
รื่น เพื่อที่เรา จะได้หลุดพ้น
out of this. For as long as there's one incident of COVID,
จนกว่าจะปราศจากโควิด เรายัง ไม่ปลอดภัย
we still are not safe.
พระคาร์ดินัลยังบอกถึงเป้าหมายว่าควรเตรียมการเพื่ออนาคตที่จะรวบรวมผู้คนเข้าด้วยกัน และจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง